สุมังคลวิลาสินี ทีฆนิกาย ยัตถกถาตติยภาคหน้า 2 สุนัขขตะลิจฉวี อดีตกาลนานมาแล้ว ยังมีบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งมีเคหสถานอยู่ใกล้พระวิหาร อันเป็นที่อยู่ของภิกษุสามเณรทั้งหลาย ใกล้ค่ำวันหนึ่ง ขณะที่บุรุษผู้นั้นกำลังอาบน้ำอยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้านของตน สามเณรน้อยน่ารักองค์หนึ่ง ขี่นาวาแล่นผ่านมา เขามีจิตคะนองคิดจะแกล้งสามเณรเล่นๆ จึงเอามือวักน้ำสาดไปที่เรือ สามเณรก็หลบกายโดยหมายจะไม่ให้ถูกกระแสธารา นาวาก็ล่มลงในนาที สามเณรน้อยกลัวแต่มรณภัย ก็รีบว่ายน้ำหนีใจคอหาย ส่วนปากก็ตะโกนกล่าววาจาเป็นคำหยาบใส่หน้าบุรุษนั้น บุรุษผู้หวังจะแกล้งสามเณรน่ารักเล่นในตอนแรก ก็บังเกิดความโกรธ จึงรี่เข้าไปตบที่หูของสามเณรปากดีนั้นเสีย 2-3 ที แล้วก็ช่วยยกสามเณรนั้นออกจากน้ำขึ้นสู่ริมฝั่ง แล้วกลับบ้านด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว บุรุษผู้มีบ้านเกิดใกล้พระวิหารคนนั้น ครั้นดับขันธ์ตายไปแล้วก็ท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารเป็นเวลาช้านาน ครั้นมาถึงพุทธุปบาทกาลนี้ ก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในหมู่ลิจฉวีกุมาร มีนามว่าสุนัขขตะลิจฉวี เมื่อเจริญวัยใหญ่เติบโตแล้ว ได้สดับตรับฟังพระสัทธรรมเทศนาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เกิดความเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา จึงขอบรรพชาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในสำนักองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ แล้วทูลขอพระกรรมฐานในส่วนสมถภาวนา เพื่อจักบำเพ็ญให้ได้บรรลุฌานอภิญญาก่อน แล้วจึงจักบำเพ็ญพระกรรมฐานในส่วนวิปัสสนาภาวนา เพื่อตัดอาสวะกิเลสได้สำเร็จเป็นอริยบุคคลต่อในกาลภายหลัง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสบอกพระกรรมฐานในส่วนสมถภาวนา ในไม่ช้าสุนัขขตะลิจฉวีนั้น ก็ได้สำเร็จฌานอภิญญา และก็ได้บรรลุทิพยจักขุอภิญญาโดยรวดเร็วเพียงไม่กี่วัน ทั้งนี้ก็เพราะองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ได้ทรงประทานอุบายวิธีอันถูกต้องให้ ครั้นเมื่อได้สำเร็จทิพยจักขุอภิญญา มีดวงตาประดุจทิพย์สามารถที่จะแลเห็นสิ่งต่างๆ เช่น เทวโลกและพรหมโลกเป็นต้น อันนอกเหนือวิสัยของคนธรรมดาสามัญแล้ว สุนัขขตลิจฉวีภิกษุใหม่ก็ดีใจยิ่งนัก มีความเคารพเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอันมาก หวังใจไว้ว่าจะปฏิบัติตามศาสนธรรมคำสอนอันวิเศษ เป็นอัศจรรย์นี้ให้ถึงที่สุด ตราบเท่าบรรลุถึงโลกุตรภูมิ แต่ในขณะนี้ตนใคร่จะได้บรรลุอภิญญาอันดับต่อไปคือ ทิพยโสตอภิญญาเสียก่อน จึงเข้าไปเฝ้าสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ทูลขอพระกรรมฐาน ซึ่งจะใช้บริกรรมภาวนาในทิพยโสตอภิญญาสืบต่อไป สมเด็จพระพุทธองค์ทรงประทานบริกรรมภาวนาให้ตามที่ทูลขอ แต่ไม่ทรงประทานอุบายวิธีให้แต่อย่างไร เหตุใดพระองค์จึงไม่ทรงประทานอุบายวิธี เพื่อให้เกิดทิพยโสตอภิญญาแก่สุนัขตลิจฉวีภิกษุเล่า เพราะสมเด็จพระพุทธองค์เจ้าทรงทราบว่าได้จักมีอุปปีรกกรรมมาเบียดเบียน ว่าด้วยสุนัขตลิจฉวีนี้ในชาติปางก่อน ได้เคยตบกกหูสามเณรด้วยโทสะจริต กรรมนั้นจะผลิตผลเป็นอุปปีรกกรรมมาเบียดเบียน ให้มีทิพยโสตอภิญญาเกิดขึ้นได้ ในชาติปางก่อนได้เคยตบกกหูสามเณรด้วยโทสะจริต กรรมนั้นจะผลิตผลเป็นอุปปีรกกรรมมาเบียดเบียน มิให้ทิพยโสตอภิญญาเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงประทานแต่บริกรรมภาวนาเท่านั้น หาได้ทรงประทานอุบายวิธีให้แต่ประการใดไม่ ฝ่ายสุนัขตลิจฉวีผู้กำลังดีใจ ครั้นได้บริกรรมภาวนาในส่วนทิพยจักขุอภิญญาไปแล้ว ก็ตั้งอุตสาหะบริกรรมเพื่อให้เกิดทิพยโสตอภิญญา มีหูประดุจดังว่าทิพย์ดังใจหมายในขณะนั้น อุปปีรกกรรมฝ่ายอกุศลก็เข้ามากางกั้น ทำหน้าที่บดบังไม่ให้บังเกิดทิพยโสตอภิญญา สุนัขตลิจฉวีนั้นกระทำบริกรรมภาวนาอยู่ช้านาน เป็นเวลาประมาณถึง3 ปี ทิพยโสตอภิญญาจะได้บังเกิดขึ้นก็หาไม่ ในที่สุดอุปปีรกกรรมฝ่ายอกุศลนั้นก็พลันเข้าดลจิต พาให้เขาคิดวิปริตขึ้นมาว่า โอ้ นี่เป็นเพราะเหตุผลกลใดกัน ตัวเราเมื่อคราวที่จะได้ทิพยจักขุอภิญญา บำเพ็ญภาวนาอยู่เพียง 2-3 วันเท่านั้น ก็สำเร็จสมความปรารถนาจักได้โดยง่าย แต่นี้เหตุไฉน เมื่อเราปรารถนาจักได้สำเร็จทิพยโสตอภิญญา สู้อุตสาห์บำเพ็ญอยู่เป็นเวลาช้านาน นับได้ถึง3 ปีเข้าแล้วนี่ ก็ไม่มีวี่แววจักบังเกิดขึ้นได้เลย สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านี้ ชรอย จะมีความรู้อยู่เพียงแค่ทิพยจักขุอภิญญาเท่านั้น คงจะไม่มีความรู้ถึงขั้นทิพยโสตอภิญญาดอก เพราะเมื่อทรงบอกบริกรรมภาวนาในส่วนทิพยจักขุอภิญญานั้น พระองค์ท่านทรงบอกให้เราได้สำเร็จโดยรวดเร็วนักหนา แต่พอมาถึงทิพยโสตอภิญญาเข้า แม้จะทรงทราบว่า เราติดอยู่เป็นเวลาช้านาน พระองค์ก็ยังทรงเฉยอยู่ ไม่ได้ทรงแนะนำอุบายวิธีเพิ่มเติมแต่ประการใดเลย นี่พระองค์ คงได้อภิญญาแต่เพียง ทิพยจักขุอย่างแน่แท้ เริ่มต้น ก็เป็นแต่แค่เพียงสงสัย และดำริอยู่ในใจดังนี้ แล้วก็พยายามบำเพ็ญภาวนาต่อไปในส่วนทิพยโสตอภิญญานั้น เพื่อแก้ความสงสัย แต่ทิพยโสตอภิญญาจักได้บังเกิดขึ้นกับเขาก็หาไม่ได้ ในที่สุด เขาจึงเกิดความเบื่อหน่ายใจขึ้นอย่างหนัก และแล้วเมื่อได้โอกาสเหมาะดังนี้ อุปปีฬกกรรม ก็พาให้เขาเกิดความคิดระยำหนักขึ้นไปอีกว่า แน่นอน สมเด็จพระพุทธเจ้ามีความรู้เพียงแค่ทิพยจักขุอภิญญาเท่านี้แน่นอน อภิญญาอื่นๆก็ดี ตลอดจนถึงโลกุตรธรรมมรรคผลนิพพานก็ดี ที่พระองค์ทรงเทศนาสั่งสอนคนทั้งหลายนั้น เป็นโมฆะ คือสูญเปล่าทั้งสิ้น พระองค์ทรงว่าไปอย่างนั้นเอง แท้ที่จริง พระองค์ หาได้ทรงมีความรู้ไปถึงเรื่องเหล่านี้ไม่ แม้พระสงฆ์สาวกทั้งหลายก็เข้าใจกันว่าได้สำเร็จโลกุตรธรรม เป็นพระอรหันต์ตามพระองค์ก็คงเปล่า คือไม่เป็นจริงทั้งสิ้น จะได้อย่างมากก็เพียงแค่ทิพยจักขุอภิญญาที่เราได้นี้เท่านั้น เป็นอันว่า พระพุทธศาสนา ที่เราหลงเคารพบูชาเกือบเป็นเกือบตาย ก็มีความดีอย่างสูงสุดเพียงแค่นี้เอง แล้วเราจะอยู่ไปใหญ่เล่า อยู่ไปศาสนานี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร จำเราจะไปแสวงหาคุณวิเศษ ในศาสนาอื่นดีกว่า สุนัขตลิจวีภิกษุใหม่ผู้มีกรรม กำหนดแน่ในจิตฉนี้แล้ว ก็บอกลาคืนสิกขาและบอกคืนกล่าวด้วยคำอำลาพระรัตนตรัยว่า ข้าพเจ้าขอลาเสียซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ และลาสิกขา ขอพระสงฆ์จงจำจงรู้ไว้เถิดว่า ข้าพเจ้านี้ มิได้ปฏิบัติในพระพุทธศาสนาอีกสืบไปแล้ว จะขอเป็นคฤหัสถ์ไปปฏิบัติธรรมภายนอกพระพุทธศาสนา สุนัขตลิชวีนั้นครั้นลาสิกขาไปแล้ว ก็เที่ยวสืบเสาะแสวงหาศาสดาอื่นๆ ในที่สุด ก็ได้ไปสู่สำนักแห่งนิครนนาฏบุตร ซึ่งเป็นเดรัจฉีภายนอกพระพุทธศาสนา เกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้นเต็มดวงจิต ครั้นสิ้นชีวิตแล้ว ก็ไปบังเกิดในนรก มิได้มีกำหนดว่าจะพ้นทุกข์พ้นโทษจากนรกนั้นเมื่อใด ทั้งนี้ ก็ด้วยอำนาจแห่งกรรมเบียดเบียน ก็คืออุปปีรกกรรมฝ่ายบาปอกุศล เข้ามาเบียดเบียนทำลายทำร้าย จึงทำให้เขากลายเป็นคนอับโชค ทั้งๆที่มีหวังจะได้บรรลุคุณวิเศษอันมีอยู่ในพระพุทธศาสนาอีกมากมาย แต่ก็ต้องมากลายเป็นคนเคราะห์ร้ายไปอย่างน่าสงสาร ตามที่กล่าวมานี้ ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายก็คงจะเห็นแล้วว่า กรรมเบียดเบียน หรืออุปปีรกกรรมฝ่ายบาปอกุศลนี้ เมื่อมันมาทำหน้าที่เบียดเบียน ย่อมเบียดเบียนทำลาย ไม่เลือกว่าเป็นผู้ใด จะทรงคุณวิเศษสูงส่งเพียงใดก็ตาม ดูแต่สุนัขตลิชวีนั้นเถิด ทั้งๆที่บำเพ็ญสมถภาวนาทรงคุณวิเศษ ได้สำเร็จฌานและทิพยจักขุอภิญญา เขาก็ยังถูกอุปปีรกกรรม ซึ่งเป็นกรรมเบียดเบียนตามมาทัน เข้ามากั้นมาทำให้หันเหไปสู่อบายภูมิ ถ้าหากว่าเขาไม่มีกรรมเก่าอันผลิตผล เป็นกรรมเบียดเบียน หรืออุปปีรกกรรมฝ่ายอกุศลเข้ามากางกั้น เขาก็อาจจะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ตามความตั้งใจเดิมของเขาก็เป็นได้